ทักทายสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อน้ำอ่อนคือเก่านะคะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดนนะคะ มื้อนี้ก็ได้เมนูก๊วยจับ เครื่องเน้นๆ นะคะ นี่ เห็นบ่ หมูกรอบเครื่องในเน้นๆ สวดจุนพูนคือเก่า เฮ็ดแล้วฮ้อนๆ ใหม่ๆ น้ำซุปพอดีแล้วนะคะ ก็บ่ต้องปรุงอะไรมากมาย ใส่แต่กระเทียมเจียว ต้นหอม แล้วก็พริกป่นส่ำนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำซุปเฮาปรุงมาเข้มข้นแล้วนะคะ เป็นจั่งใดคะ ปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกผู้ทุกคน ปีนี้ขอให้เป็นปีทอง พากันไปเที่ยวทางใดน้อปีใหม่ ซิมค่ะ วันที่ 31 มันก็ไปเที่ยวเขามูจั่ว ไปท้าลมหนาวมา โอ้ แซ่บ มา มา อยากนำบ่ เครื่องในเน้นๆ แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บตัว แซ่บอยู่
ติดคิวงึกเลย แซ่บ หมูกรอบ เมนูนี้บ่ได้เฮ็ดให้กินโดน โดนละ มันเป็นปีได้แล้วบ่ เป็นปีอะ จ้ะ คำใหญ่ๆ <laughs> ลูกสาวก็อยากนำ แล่นวนหน้าวนหลังเลย
กินบ่ได้มันบ่
หืม แซ่บหลาย เหี่ยปาก เอาละค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ